รถไฟความเร็วสูงเชื่อม 3 สนามบิน โครงสร้างพื้นฐานใหม่ เชื่อมโยงระบบเศรษฐกิจไทย หัวใจของ EEC จากความร่วมมือของภาครัฐและภาคเอกชน การลงทุนพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานขนาดใหญ่ ในจังหวัดเป้าหมายสำคัญ พื้นที่เขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออก หรือ EEC ซึ่งจะเป็นแหล่งสร้างงาน สร้างอาชีพ ส่งเสริมองค์ความรู้และเทคโนโลยีสมัยใหม่ เพื่อต่อยอดการพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศอย่างยั่งยืนในอนาคต หลังการลงนามสัญญาร่วมลงทุน โครงการรถไฟความเร็วสูง เชื่อม 3 สนามบิน ดอนเมือง สุวรรณภูมิ อู่ตะเภา ระหว่างการรถไฟแห่งประเทศไทย และบริษัทรถไฟความเร็วสูง สายตะวันออก เชื่อม 3 สนามบิน จำกัด เมื่อวันที่ 24 ตุลาคม 2562 ที่ผ่านมานั้น ตามแผนการลงทุนโครงการรถไฟความเร็วสูง เชื่อม 3 สนามบิน จะใช้โครงสร้างและแนวเส้นทางการเดินรถของรถไฟฟ้า Airport Rail Link และสร้างโครงสร้างส่วนต่อขยายสำหรับการเดินรถเพิ่มเติม 2 ช่วง จากสถานีพญาไทไปถึงสถานีดอนเมือง และจากสถานีลาดกระบังไปสถานีอู่ตะเภา รวมระยะทาง 220 กิโลเมตร โดยงานโครงสร้างรถไฟความเร็วสูงเชื่อม 3 สนามบิน และงานพัฒนาพื้นที่เชิงพาณิชย์รอบสถานี หรือ TOD อยู่ในช่วงของการออกแบบและรอส่งมอบพื้นที่จากการรถไฟแห่งประเทศไทย ขณะที่การรับช่วงการบริหารรถไฟฟ้า Airport Rail Link ทั้งงานบริการเดินรถและงานซ่อมบำรุงรักษา ในวันที่ 25 ตุลาคม 2564 นี้ เพื่อให้บริการเดินรถแก่ประชาชนอย่างต่อเนื่อง บริษัทได้เตรียมความพร้อมในหลายส่วนประกอบไปด้วย 1. ด้านบุคลากรและการถ่ายทอดเทคโนโลยี มีการเฟ้นหาบุคลากรที่มีประสบการณ์และเพิ่งจบการศึกษาเข้าร่วมงาน พร้อมจัดอบรมต่างๆ ตามมาตรฐานสากล ขณะเดียวกันก็มีผู้เชี่ยวชาญจากต่างประเทศ ซึ่งมีประสบการณ์ด้านการบริหาร การเดินรถไฟฟ้า และรถไฟความเร็วสูงระดับโลก มาถ่ายทอดความรู้และเทคโนโลยี 2. ด้านระบบและเทคนิค มีการปรับปรุงระบบไฟฟ้า ปรับปรุงระบบอาณัติสัญญาณ ระบบสื่อสาร ระบบจัดเก็บตั๋วอัตโนมัติ และรางให้ปลอดภัยมากขึ้น และเตรียมนำเทคโนโลยีใหม่ๆในระดับสากลมาใช้อย่างเหมาะสม และเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ตรวจเช็คอุปกรณ์ที่เกี่ยวกับการเดินรถ Airport Rail Link ให้พร้อมใช้งาน รวมถึงปรับปรุงตู้รถไฟเพื่อให้สามารถรองรับผู้โดยสารได้มากขึ้น ช่วยลดระยะเวลาการรอขบวนรถในชั่วโมงเร่งด่วน 3. ด้านสถานีและการบริการ มีการปรับปรุงการจราจร ภูมิทัศน์ ไฟฟ้าแสงสว่าง ระบบปรับอากาศ ระบบระบายอากาศ รวมถึงการเพิ่มห้องน้ำสาธารณะในบางสถานี การเพิ่มสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ และให้ความสำคัญกับกลุ่มผู้พิการ กลุ่มเปราะบาง โดยการออกแบบ Universal Design ซึ่งเป็นการออกแบบเพื่อทุกคน โดยไม่มีข้อจำกัดทางด้านอายุและสภาพร่างกาย 4. ด้านความปลอดภัย ทั้งสำหรับผู้โดยสารที่ใช้บริการ และสำหรับประชาชนที่ถือเป็นเพื่อนบ้านของโครงการ สามารถใช้บริการด้วยความอุ่นใจมากยิ่งขึ้น ภายหลังจากเดือนตุลาคม 2564 ผู้โดยสารจะได้รับบริการที่ดีขึ้น มีความสะดวกสบาย และตารางการเดินรถไฟที่แน่นอน ตรงเวลา เพื่อพร้อมรองรับการต่อขยายเส้นทางการเดินทางไปสู่สนามบินอู่ตะเภาและสนามบินดอนเมืองในอนาคต บริษัทรถไฟความเร็วสูงสายตะวันออกเชื่อม 3 สนามบิน พร้อมให้บริการรถไฟฟ้าแอร์พอร์ตเรลลิงก์ 25 ตุลาคม 2564